ดีค่ะสมรชาแนลนะคะมีใครเอา
อันนี้เรามาเฉลยไทยเค
เอ่อ้เค้กนะคะ
กมาจากไหนเอ่ย
อันนี้ อันนี้อันนี้กี่ชิ้นนะ
อือหือ
อืม love you สิบห้า
หกชิ้นค่ะของป้า
ป้า
ชิ้น
แตน
แตนโอ้โห
หกชิ้นให้ป้าแตน
อืมนี่
อันนั้นสิบห้า
โอ้สิบห้า
แล้ว
สาม
มีชื่อ
ก็แจก
ชิ้นของ
ไหมมีชื่อ
เลยบอก
ใครอ่ะ
ไหม
อันนี้น้องเพลวช่าง
ชื่อใคร
ไม่ก็ YouTube อยู่ที่นี่
ปั้น
อันนี้เอาแบ่ง
ละอันนี้นะ
แม่อะไร
กันกิน
แม่โอ๊บ
แม่ แม่ออฟ
เดี๋ยวจะพูดก่อนเดี๋ยวจะให้
สามชิ้นโอ
สาปาน
พ่ออ่ะเฉลยว่าใครเป็นคนส่งมา
อ่า
เออ
ว้าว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 
ของแม่ออฟสามชิ้น
อืม
เอาเลยครับ
เป็นเป็นเป็น
วันนี้วันอะไรอะครับ มีขนมเค้กนี่
แกส่งมาให้ชิม เพราะว่าแกจะส่งสั่งเค้กในมาในงานวันที่เก้า
โอ้
อ๋อ
อันนี้ของ
ถ้ามันอร่อยถ้ามันอร่อยให้เราชิม
ถ้ามันอร่อย
ถ้าไม่อร่อยก็บอกไม่อร่อย
ใช่
จ้า
ถ้าอร่อยก็บอกอร่อยพูดตามความจริง
ต้องพูดตามความจริงเออ
โอเค
เวลา
ถ้าใครไม่พูดตามความจริงคนนั้นจะบาปนะครับ
เวลาไลฟ์สดเวลานั้นก็ พูดไปเลย
อ่า
โอเคนะคะ
ทานตะวัน
อ๋อ
นะ
อ๋อ
คุณทานตะวัน
เฉลยแล้วเฉลยแล้ว
ทำไมเฉลยง่ายจังเลย
เออ
ทันตะวัน
ของคุณทานตะวัน
น่ากินจริงๆเนาะ
ขอบคุณทานตะวัน
นะคะแอดมินลุง
ทานตะวัน
แอดมิ
ป้าแล้วก็แอด
นะครับ
นของลุงปา
มินหลายท่าน
นี่
นะคะ
อยู่
ค่ะ love you
มากเลยเนาะ
อันนี้ให้สาปานเลือกเอาเลยอ่า
สาวปานเลือก
หนึ่งชิ้น
ให้หนูก่อนเลยเหรอ
เออ
เอาให้พ่อนิ่มมาเลือกเอาก่อน
ไม่เขาเขามีชื่อมาอยู่
เขามีชื่อ
มีชื่อนี่นี่นี่สามชิ้นเอาเอาเลยฝอยทองไปเลย
เออสปันฝอยทองเอ้ย
แล้วอันนี้ของใครคะพ่อ
เอาเลย
ก็ยูทูบเบอร์สิบห้าคน
เออ
สิ
ฝอยทอง
แบ่งกันกินยูทูบเบอร์
กินเลยนี่ค่ะแบ่งกันกินกินด้วยกัน
มาเรากินด้วยกันนี่
อ่า
แบ่งกันกิน
มันจะคบกันหรือเปล่า
แม่กินเลยไกลเลย
ไม่ครบแต่แบ่งกันกิน
กินเลย
กินเลยมันไกล
อ่ะ นี่ครับ
นี่นะคะ
นี่แกะให้ดูแล้ว
เอ้า
แต่แม่
อันนี้
อืม
มาใหม่
กล้องกล้องกล้อง
โอ
โอ้
้
ยขอโทษ
เอาลงไว้ก่อน
ก็แกะเลยสิ
มาแบบนี้เลยเหรอกั้ง
อันนี้ของคุณป้าเนาะ
ทำไมมีสายสองอันเลยอะ
เจ้าของป้าหกชิ้นคนเขียนมาเรียบร้อยแล้ว
โอ้คุณป้าหกชิ้นนะคะ นี่นะคะ
อันนี้ก็สามคนหรือว่าสองคนต่อกล่องจะคบกันสามคนบอก
อะไรเนาะ
เจ้าหารนะบอกจักแล้วเอาไปกินเลยนะแบ่งเบิ่งดู
สองคนสามคนนั่นแหละ
เรามีกันกี่คนล่ะทุกวันนี้
มี
มี
เพราะ
ก็คง
เยอะ
ว่าแม่ก็ได้ละเดซาปานก็ได้แล้วพ่อก็ได้แล้วก็ไม่ต้อง
ประมาณนี้แหละ ใช่
เออ
ตัดออกไป
อืม
เรามีกี่คน
ไม่ใช่ว่าจะเอา
เอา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 วางกัน
เอางี้มาเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
เออ
สองคนต่อ
ยายใจเย็นใจเย็น
เอาแล้วค่ะตอนนี้
เอาใจเย็น
สอง
นะคะ
ใจเย็น
คนต่อ
ยายอยากกินของหวาน
โอเค โอเค ผมกินก่อน
ยายอยากกินของหวาน
นี่นะยายจะเอาอันนี้นะคะ
เอา
ของคุณ
วานิลานะคะ
ไปเลยครับแบ่งกันคนละชิ้นคนละชิ้นนะครับ
คุณทานตะวันนั่นแหละ
ไม่ไม่ไม่เอาออกมาวางเรียงไว้ก่อน
เอาออกมาวางเรียงเลยนะ
เพราะว่าเดี๋ยวมัน
เอาวาง
คะยาย
มันจะนี้
เป็นหน้าหน้าไปเนาะ
อยากได้อะไรนะคะ
เออเพราะว่าเดี๋ยวมันมันจะแตกมัน
เอาเปลี่ยนครับ
ถ้า
จะแตก
เปลี่ยนเอาอันนี้
ใครชอบช็อกโกแลตนะดู CFC
ใบเตยเหรอ
อ่า
ทำได้สวย
คะ
นี่
มาก
นี่ค่ะ
อ๋อเขาชอบใบเตยนะคะพี่อนุวัฒน์เขาชอบใบเตย
นะครับ อร่อยก็บอกว่าอร่อยนะครับ
ทีมทีม
นี่
ถ้าอร่อย
อ่
ช่างกี่คน
ก็
า
โอ้ย
ทีมช่างของเขาต่างหากใช่ไหมทีมช่าง
เค้กอันนี้โอเค
ทีมช่างอยู่ตรงนี้
โน่น
มีฝอยทองด้วย
โน่นอยู่โน่นครับแยกครับ
ช่างอยู่นี่ช่างแพรว
ดาด้ากินกับเรานะดาด้า
น้องแพรก็ได้
อ่า
เอาไหนดาด้า
แล้วยูทูบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เบอร์ของเรา
อ่าอ่ะของแอนก็ไอ้น้องเฟิร์นกินจะได้น้องเฟิร์นบอกว่าอร่อยหรือไม่อร่อย
เอาสตรอเบอรี่เนาะ
โอเค
ลูก
นี่เราจะกินกับเด็กหญิงดา
โอเค
อ่า
ด้านะคะ
อ่า เพราะว่าเค้กมี
โอเค
ไป
ไข่เนาะแอนแอนก็ไม่ได้กินนะคะ
นี่นะคะขอบคุณคุณตะวันนะคะ
ค่ะ
นี่นะคะ
อ่า
ขอบคุณคุณทานตะวันด้วยนะคะ
เอา
ขอบคุณแอดมิน
เดี๋ยวค่ะ
เขาทำงานอยู่นู่นด้วยเด้อ
ทานตะวัน ด้วยนะคะ
เดี๋ยว